บ้านหลังนี้แจ้งมานะครับ ว่าปั๊มทำงานทุกๆเจ็ดวินาทีนะครับ จับเวลาแล้วก็ปั๊มทำงานทุกๆเจ็ดวินาทีนะครับ แล้วก็ค่าน้ำสูง รั่วอยู่บริเวณมุม มุมนี้นะฮะเดี๋ยวจะทำการเจาะลงไปดูแผลที่รั่วก่อน อันนี้จะเป็นแผลที่รั่วนะครับรั่วงอ เก้าจุดหก อันนี้ก็ได้ทำการตัดต่อท่อใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นท่อที่ ที่แตกนะครับ อันนี้จะเป็นมิเตอร์ ดูแล้วใกล้มันสุดใกล้จะแตกก็เลยตัดต่อใหม่ให้เลยนะครับ อันนี้ก็ได้ทำการเปิดปั๊มปกติแล้วนะครับ แล้วก็จับเวลาแล้ว สิบเจ็ดนาที สิบเจ็ดนาทีปั๊มไม่มีการทำงานนะครับ จากปั๊มเข้าบ้านก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ จากมิเตอร์ไปแท้ง ก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันครับ มิเตอร์นิ่งสนิท อันนี้ก็ได้ใส่กระเบื้องคืนแบบเดิมแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับจบงานครับขอบคุณครับ